พี่เก้มีคนถามมา
ครับ
ทำไมพี่เก้ผ่าพวกไม้แบบหัวเล็กๆชิ้นเล็กๆทำไมไม่ค่อยเน่าอ่ะทำไมงอกดีอ่ะ
มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอยู่
อ่ามีอะไรบ้างคะ
เนาะ อ่าปกติบอนสีอะครับเวลาเขาผ่ากันเนาะผมเขาจะล้างกันใช่ไหม
อืม เออ
สำหรับผมเนี่ยไม่ล้าง
พี่เก้ไม่ล้าง
ใช่ล้างแค่ทำความสะอาดดินออกเนาะ
แค่นั้นเอง
แล้วก็อ่าผมจะฆ่าเชื้อก่อนเนาะจริงๆแล้วถ้าบอนสีเนี่ยถ้ามันไม่ได้ติดเชื้อราอะไรพวกเนี้ยยังไงมันงอกอยู่แล้วเนาะถ้าถ้าในเนื้อในส่วนนั้นเขามีแป้งสะสมแป้งไว้พอสมควรนะ
อืม อืมหัวแก่พอใช้ได้
ใช่ใช่ผมก็จะ
อันนี้คือหัวสิบเดือน
ใช่ผมก็จะอันเนี้ยครับอ่าน้ำหนึ่งแก้วนะครับเบตาดีนสิบถึงสิบห้าหยดเนาะแล้วก็แช่ประมาณสิบ
อืม อ่าเบตาดีนทาแผลเนี่ยเหรอ
เบตาดีนทาแผลเนี่ยครับจริงๆเบตาดีนคุณสมบัติเขาเนี่ยครับ
เออ อืม
อ่าฆ่าเชื้อราและแบคทีเรีย
อ่าฮะ
อ่าครอบคลุมเลยนะแล้วก็พอเราคลีนที่หัวเนี่ยห้าถึงสิบนาทีเสร็จปุ๊บเราก็เอาออกมาผึ่งไว้เนาะ
อืม
หรือว่าเราจะผ่าเลยก็ได้จริงๆนะครับ
พี่เก้ส่วนใหญ่ก็ผ่าเลย
ใช่ครับพอผ่าเนี่ยก็ผ่าเป็นชิ้นเลยครับแล้วก็ไม่ต้องล้างแล้ว
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าอ่าเหตุผลก็คือหนึ่งเราเราทำการคลีนเชื้อรอบหัวแล้วเนาะส่วนหนึ่งละเหลือเหลือน้อยละแล้วพอเวลาเราเราผ่าเป็นชิ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาจัดเรียงงี้อ่า
อืม อ่าอันนี้คือรูปที่จัดเรียงแล้ว
เอามาเรียง อ่าผมใช้ผมใช้หินเนาะผมผมขออนุญาต
พี่เก้ใช้เป็นวัสดุวางคือหิน
อ่า ใช่แกะได้ไหมเนี่ยเพราะว่านั่นนั่นนั่นไปละอ่ะ
อืม
ตัวนี้อ่ะก็คือเป็นเป็นหินเนาะแล้วก็มีน้ำหล่ออยู่ด้านล่างนิดนึงนิดเดียวนะครับถ้าเอียงเอียงจะเห็นเนาะเห็นไหม
อืม อ่าเดี๋ยวนี้ขอขอซูมหน่อย อ่านิดเดียวนิดเดียว
อ่าแต่เราจะไม่ใช่แล้วพอเรานั้นเสร็จปุ๊บเราจะใช้ยาในการควบคุมเชื้อราเนี่ยฉีดแคปเทนคุมอีกทีหนึ่งเนี่ยครับก็คือเราสามารถสเปรย์ลงไปได้เลยเนาะนี่อย่างนี้อ่า
เป็นแคปเทน ตัวนี้เป็นแคปเทน อ่าไปให้ทั่วเลย
ให้ทั่วเลยให้ให้คุมแล้วก็ปิดเลยครับผม
พี่เกก็ปิด แค่นี้เอง
อ่า ใช่ครับแต่ฉีดฉีดเยอะกว่านี้นิดนึงนะเมื่อกี้ผมฉีดไปแล้วฉีดให้ดูเฉย
อ๋อพี่เก้ฉีดไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วค่อยมาอัดคลิปกัน
ใช่ครับอ่า แล้วคราวนี้เราก็ไปวางไว้ที่ที่ลำไรมีแสงหรือว่าจริงๆไว้ไว้ในร่มก็ได้แต่มันก็จะขึ้นเป็นถั่วงอก เนาะ
เกตถ้าเราถ้าเลี้ยงที่ไม่มีแสงถูกไหมพี่เก้ก็จะใช้ไฟแหละอันเนี้ยเรามีตู้ไฟอยู่
อ่าโอเค ใช่ครับ ใช่ อ่าเรามีตู้ก็คงจะ
ที่มีไฟต้นไม้
นั่นแหละครับก็ไปวางไว้ได้เลยแล้วก็ถ้าถ้าเวลาเขางอกเสร็จก็จะประมาณนี้
อืม อ่าขอชมหน่อย
อ่าประมาณนี้เห็นไหมอ่า
คืออัตราการงอกกับพี่เกจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าชิ้นไหน่มันแบบเอ่อพลังงานไม่พอใช่ไหม
อ่า ใช สักสักประมาณสามสี่วันนะถ้าพ้นไม่ขึ้นเชื้อราก็ไม่ขึ้นแล้วครับแต่ถ้าแต่ถ้าขึ้นเราสามารถเรามาฉีดเอายาเนี่ยมาฉีดซ้ำอีกทีเฉพาะชิ้นที่ขึ้นได้เนาะก็จะเป็นการควบคุมได้อีกทีหนึ่ง
ก็จบแล้ว อ้อ นี่มีเก็บไปบ้างแล้วนะ
อันนี้เก็บไปแล้วนะครับเนี่ย
เนี่ยชิ้นเนื้อมันก็ประมาณเนี้ย
ใช่ครับก็คือเขาก็เห็นไหมครับไม่มีไม่มีเชื้อรา
อันนี้ไม่รู้อันไหนชิ้นบอลอันไหนหินแล้วมันคล้ายกันมากเนี่ยก็ขึ้นอย่างนี้เลยง่ายๆเลย
<laughs> อ่าใช่ครับผม
แล้วแล้วแล้วเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะขึ้นราก็น้อยด้วย
ใช่ค่อนข้างน้อยเพราะว่าจริงๆแล้วไม่จริงๆตัวแป้งที่หรือยางเขาเนี่ยจริงๆไม่ใช่สาเหตุของการขึ้นราเนาะผมจริงๆส่วนตัวก็กลับมองว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนเลือดคนอะ
อืม
เวลาเวลาเขาเป็นแผลอะไรเขาออกมียางออกมายายางพวกเนี้ยเวลาเวลามันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยโปรเทคเรื่องเชื้อราปิดแผลเขา
อืม
เนาะแล้วก็เรื่องของอ่าเป็นเป็นตัวแอนตี้พวกเชื้อราแบคทีเรียต่างๆอ่ะเหมือนตัวสมานแผลอยู่แล้วในธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจริงๆถ้าแต่เราเอาไปอบเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่เชื้อราเจริญเติบโตได้ดีซึ่งบางทีมันแผลยังไม่ทันปิดสนิทดีแล้วราเขาเข้าเจาะเลย
อยู่แล้วเนาะ อืม เออเข้าใจ
อ่าถ้าถ้าเราจริงๆถ้าเราป้องกันเชื้อราไปได้ อ่า แผลเขาปิดดีมันก็สมบูรณ์แบบ เนาะเพราะฉะนั้นจริงเราลดขั้นตอนการล้างไป
ง่ายๆแบบนี้เลยอะ
มันก็ทำให้เราเราสะดวกในการทำงาน
คือพี่เก้ไม่ล้างเลย
ลดเวลาการทำใช่ไม่ได้ล้างครับ
เออง่ายๆสรุปอีกสักรอบค่ะ
อ่าสรุปก็คือจริงๆขั้นตอนก็คือผมผมจะเอาหัวมาเนี่ยเวลาเราเราแยกหัวเสร็จปุ๊บ
กระชับเลย อืม
ตัดปุ๊บทำการล้างทำความสะอาดผิวนอกปกติล้างขี้ดินออก แล้วก็เอามาแช่เบตาดีนในน้ำน้ำหนึ่งแก้วห้าถึงสิบหยดประมาณห้าถึงสิบนาที
อืม
แล้วเราก็เอามาผ่าเป็นชิ้นเลย
อ่ะ
อ่าชิ้นเสร็จปุ๊บเราก็มาจัดเรียงในหินที่เราล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วเนาะอ่า
อ่ะ ก็แค่นี้เลย
ล้างผ่านน้ำธรรมดาแล้วก็ตะแคงให้น้ำให้น้ำล้นล้นออกอ่ะ
จบ
อ่า แล้วก็วางเรียงเสร็จปุ๊บก็ฉีดแคปเทนควบคุมฉีดยา
แค่นี้เลย
กันเชื้อราเนาะ
ง่ายๆแบบนี้เลย
แค่นั้นแหละ
เออก็ง่ายดีค่ะแล้วก็ลดขั้นตอนไม่ต้องไปล้าง
ใช่ครับก็อยู่ประมาณสักสิบกว่านาทีก็ไม่เกินยี่สิบนาทีเพราะรวมแช่ด้วยก็ก็จะเสร็จละ
ให้มัน อืม
เนาะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะหนิงว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้วิธีการผ่าบอนแล้วก็มาลองดูค่ะเผื่อชอบวิธีสไตล์นี้เนาะใครชอบแบบนี้ก็เอาไปปรับใช้เอาได้ค่ะขอบคุณพี่เก้ค่ะ
ครับ เนาะ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้ช่วยด้วยโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์เลย
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับผ่าต่อ